สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา เอาเจ้าขุนเงินไปไหนกัน มาชม หล่อจริงๆ เฮ้ยหลงรัก เลย หล่อมาก หล่อมากเลยครับ ไปสตาร์ทติดไหมเนาะนี่ ไม่ได้สตาร์ท เออสตาร์ทอยู่ สตาร์ทเมื่อคืน แบตน่าจะไม่หมดหรอกนะ โอ้ฝุ่น ว้าว จุ๊บ โอ้ ตาติดง่ายครับ นี่มุมมองขากระจกก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้น ลองขับดู เปิดแอร์ก่อน แอร์เย็นอยู่ครับ ใช้ได้เลยแอร์ ต้องปั่นลมก่อน จอดชิดขอบสระด้วยนะ <laughs> อันตรายมาก เกือบตกสระท่านผู้ชม เดี๋ยวภายในน่าจะเสร็จเมื่อรืนนะครับเมื่อรืนเดี๋ยวจะเอาไป ใส่ภายใน ผมคุยกับช่างนุว่าอยากใส่ดอกหกตรงเนี้ย แต่มันใส่ไม่ได้ไง มันติดเหล็ก เออ มันต้องตัด ตัดเหล็กก็ไม่ได้ครับ มันต้องทำขา แล้วทีนี้คือผมไม่อยากทำขาเพราะว่ามันบัง มันจะบังไง เพราะว่าถ้าเราใส่คอนโซลหน้าไปมันก็สูงละ แล้วแล้วเราก็ต้องมาทำทำขาตรงนี้อีก ทำแบบอะไรวะที่ยึดอะนั่นแหละ แล้วทีนี้ผมเลยว่าไม่ใส่ดีกว่าย้ายไปใส่ข้างหลังเดี๋ยวเราชมว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูอีกคลิปว่าจะใส่อะไรยังไงบ้างแล้วก็ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังคุยกันปรึกษากันอยู่ปรึกษากันว่าจะใส่ยังไงอะไรยังไงบ้างราคาเท่าไหร่นะครับ กระจกมันก็จะประมาณนี้นะครับมุมมอง ผมว่ามันก็ได้อยู่นะ ถือว่าสวยเลย ลมเต็มยัง โอเค ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะแต่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนครับถึงจะไปวิ่งงานได้ ขากระจกก็สวยอยู่นะผมว่า ดูไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กเกิน พอดีพอดีครับ หมวกก็ข้างในจะเป็นด้านๆอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเงา ลมน่าจะเต็มแล้วแหละ ต้องต้องมองกระจกผ่านข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ถ้ามองมองมาตรงนี้ยังไม่เห็นนะต้องมองอย่างนี้ ก็ขับได้อยู่เพราะว่าเคยขับน้องมะนาวแล้ว ขับง่ายเลยเพราะว่ามันมีบานเตาสองฝั่ง มองเห็นหมดเลยว่าชนอะไรยังไงบ้าง เรียบร้อยครับ ปิดแอร์ก่อน โอ้ ร้อย ต้องทำขายึดครับถ้าไม่ทำไม่ได้ มัน โยกแรง ดูดิ อันนี้มันจะโยกนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร แต่ฝั่งนี้แน่นนะฝั่งนี้ ฝั่งนี้แน่นเลยไม่โยกโยกแต่ขากระจก มันโดนหมวก หมวกเบี้ยวเลยเว้ย ดันมาเมื่อคืนอะ พี่โดดัน <laughs> ทรงได้เลยครับ ทรงหล่อ สุดจัด เป็นไง หล่อไหม เหลือแต่ภายใน ภายในก็มาลีนก็เสร็จแล้วช่างต้นนัดเอารถไปประกอบ พอดีแหละใส่ไม้ใส่กระจกใส่นู่นใส่นี่เสร็จพอดี เนี่ยตอนแรกว่าจะใส่ดอกตรงนี้สองดอก ทีนี้โอ้ไม่เอาเลย มันใส่ได้ข้างเดียวนะใส่สองฝั่งได้ก็ใส่ มันเจาะคอนโซลเสียคอนโซลหมดครับ เป็นบานเต๋า เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้มองหมาก็จะประมาณนี้นะครับ ดูข้างหน้า เป็นของยุ่น ฝั่งเนี้ยสวย ฝั่งนี้ก็ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็พอดูได้ กระจกฝั่งนี้จะสวยกว่านะครับ แต่ฝั่งนี้จะ จะ ดูมันจะไม่มีโลโก้แล้วก็ถลอกเลดมันลอกนิดหน่อย ขากระจกก็สภาพพอๆกันนะไม่มีฝั่งไหนสวยกว่ากัน พอๆกันครับสวยพอกัน จะทำขายึดครับ นี่ขายึดแบบไหนขายึด ขายึดจะเป็นทรงประมาณนี้นะครับนี่ ขายึดจะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ ขนาดนี้ยังโยกเลยนะครับเนี่ย โยกอันนี้โยกข้างบน ต้องยึดข้างบนอีก ต้องยึดกับราว อันนี้ก็โยกข้างบนครับแต่ข้างล่างแน่นเลยนะ โยกแต่ข้างบน เนี่ยถ้าได้บานเต๋าเล็กๆกระทัดรัดอย่างเงี้ยผมว่าก็สวยไปอีกแบบนะ แต่นี้จะเป็นบานเต๋าของเรา นี่เป็นงานญี่ปุ่นไทยเลยนะครับงานนอกเก่านอกเลย สภาพสวยดีนะ ดูสะอาดสะอาดดี อันนี้มันจะอยู่ใหญ่กว่าขากระจก อันนี้เปลี่ยนเทอร์โบครับน่าจะเป็น เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ นะ ดูจาก ใช่ใช่ เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ เป็นเทอร์โบ เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ โข่ง โข่งน่าจะเป็น อันนี้ใหญ่โข่งโข่งเจ็ดสิบครับ โข่งเจ็ดสิบ น่าจะสตาร์ทติดแล้วหรือเปล่า โอ้ยัง นี่เป็นโบเดิมครับเป็นเครื่อง หก เอช เอช โบเดิมใบมันไปหมดแล้วอ่ะดูอ่ะท่านผู้ชม ใบขี้เหร่หมดเลย มองเห็นไหม ใบหลังล่ะ ตัวนี้น่าจะเป็น เทอร์โบแบบมีคลีบนะครับมีคลีบเปิดปิด โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราชมขาจับ